หากคุณสิ้นหวังกับหวย หวังรวยกับหุ้น ผิดพลาดเรื่องความรัก ชีวิตพัง พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟัง คุณก็ยังมีพี่หมอเกือบดังคนนี้ คอยอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็สามารถที่จะเล่าให้พี่หมอฟังได้นะครับ พี่หมอก็ยังรับดูดวงทั่วโลกเช่นเคย เวลาดูดวงกับพี่หมอก็ขอให้พูดความจริง อย่าปิดบังกัน เพราะพี่หมอไม่ใช่ผัว พูดความจริงได้ แล้วพี่หมอจะจัดยาให้ถูกต้อง ราศีที่ยังดวงดีอยู่ ยังทำมาหากินการเงินคล่องตัว หาเงินได้ง่าย หาเงินได้คล่อง และแถมยังมีคนเคียงข้าง มีคู่ มีสามี มีผัวเคียงข้างอยู่ มีอยู่4ราศีด้วยกันนะครับ ได้แก่ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมังกร แล้วก็มีคนที่ยังดวงดีอยู่นะครับ แต่ต้องหาทำมาหากินด้วยตัวคนเดียว ด้วยตัวเอง ไม่มีคู่ไม่มีผัว แต่ก็ยังรวย มีอยู่7ราศีด้วยกัน ได้แก่ราศีมิถุน กรกฎ กันตุล ธนู กุมมีน 7ราศีนี้คือรวยด้วยตัวคนเอง รวยคนเดียว รวยไม่แบ่งใคร รวยไม่มีผัว และอีกหนึ่งราศีนะครับ ที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคก่อน ถึงคุณจะร่ำรวยได้ ต้องเหน็ดเหนื่อย แต่บอกเลยว่าทำและคุ้ม ได้แก่ราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์ดาวประจำตัวของคนที่เกิดราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันธงเฉง ก็แปลว่าคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคก่อน คุณถึงจะมีความร่ำรวยกลับมานะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคน